อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตาอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับวันนี้มีคำถามอีกแล้วนะครับ ก็เป็นคำถามว่าด้วยเรื่องของวันวาเลนไทน์ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับของทุกปีก็เป็นวันวาเลนไทน์ เอาเริ่มต้นก่อนนะครับ วันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นของฝรั่งเขานบีบอกว่ามันตะชับบะฮะบิเกามินฟะฮุวะมินฮุมใครก็ตามที่เลียนแบบชนกลุ่มใดเขา มินฮุมหมายถึงว่าเป็นส่วนหนึ่งของชนกลุ่มนั้น ฉะนั้น เราไปจัดวันวาเลนไทน์ ไม่ว่าเราจะจัดเองหรือว่าเราไม่ได้จัดคนอื่นเขาเอาสติกเกอร์รูปหัวใจมาให้เราเราก็รับไม่ได้ไปให้เขาก็ไม่ได้เพราะวันนี้เป็นวันของคนอื่นนบีบอกว่ามินฮุมเป็นส่วนหนึ่งของเขา ถ้าเราไปเล่นวันวาเลนไทน์ก็เป็นส่วนหนึ่งของเขานี่ประเด็นแรกเริ่มเลยนะครับอิสลามเนี่ยมีแค่2วันนะครับวันอีดในรอบปีหนึ่งเนี่ยวันอีดมีแค่2วันอีดินฟิตรีอีดินอัตฮา ฉะนั้นการที่เราไปแสวงหาจากอื่นอิสลามที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ยนะครับ ไม่ยุกวะลามินฮุนบีอัลลอฮ์บอกว่าเขาการงานของเขาจะไม่ถูกตอบรับ ฉะนั้นบอกกับพี่น้องนะครับว่าวันที่14กุมภาพันธ์เป็นของฝรั่งเขา เขาสรรเสริญเซนต์วาเลนไทน์ไม่เกี่ยวกับเรามุสลิมไม่มีสิทธิ์เข้าไปร่วมมุสลิมไม่มีสิทธิ์เข้าไปร่วมบอก happy วันวาเลนไทน์หรือว่า ไปร่วมกิจกรรมกับเขา ทีนี้อิสลามมีความรักไหมครับอิสลามส่งเสริมให้รัก รักความเป็นพี่น้องรักนบี รักท่านรอซูล รักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันดับแรกเริ่มเลยที่เราจะต้องรักก็คืออัลลอฮฺ รอซูล บรรดาพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็ที่สำคัญก็คือรักพี่น้องมุสลิมทั่วโลก หะดีษบทหนึ่งนะครับนบีบอกว่าลายุมินุอะฮะดุกุมฮัตตาอันอากูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซิอัจมาอินนบีบอกว่าอีหม่านจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ เราเนี่ยนะ อีหม่านเราเนี่ยจะยังไม่สมบูรณ์ จนกว่า ฉันนบีบอกว่าฮัตตาอันอากูนะ ฉันเนี่ยอะฮับบะอิลัยฮิ เป็นที่รักยิ่งณใครครับมินวาลิดิฮีมากกว่าพ่อของเขา วะวะลาดิฮีมากกว่าลูกของเขาวันนาซีอัจมาอินและก็มากกว่ามนุษย์ผู้คนทั้งหลายนี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ครับ ให้รักนบีมากกว่าพ่อรักนบีมากกว่าลูกรักนบีมากกว่าผู้คนทั้งหลายทำไมนบีบอกอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าพ่อของเราทำผิด หรือพ่อของเราใช้ในสิ่งที่ผิด เราเชื่อฟังพ่อไม่ได้ เพราะนบีบอกว่าสิ่งนี้ฮารอมเช่นพ่อบอกว่าเอาไปซื้อบุหรี่ ไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อเหล้ามาให้พ่อหน่อยเราก็บอกว่าพ่อครับ หนูซื้อให้ไม่ได้ผมซื้อให้ไม่ได้เพราะว่าผมรักนบีมากกว่าพ่อ คนเนี่ยเป็นคนที่มีอีหม่าน เป็นคนที่มีอีหม่านที่สมบูรณ์ ลูกของเราทำผิด ลูกของเราทำสิ่งฮารอมเราเป็นพ่อเราต้องว่าลูกกล่าวตักเตือนลูกหรือตีลูกแล้วก็บอกลูกว่าที่ป้าตีหนูที่หนูไม่ละหมาดเพราะเนื่องจากว่าป้ารักรอซูลมากกว่าหนูนะ ที่เห็นหนูไม่ปลุกหนูนมาด แล้วก็ป้าก็เพิกเฉยไม่สอนหนูนมาดป้าเพิกเฉยแสดงว่าป้ารักลูกมากกว่านบีซึ่งขัดกับหลักการของอิสลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนาซูอัจมาอีนผู้คนทั้งหลาย ทุกวันนี้สังคมของเรารักความเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาเอาอย่างนี้เอาด้วยคนมุเก็มนี้อิหมัมเห็นว่ามุเก็มนี้เขาเอาแบบนี้เขาจัดวันปีใหม่เราก็จัดกับเขาด้วยอิหมัมก็ไม่ว่าอะไรแสดงว่าอิหมัมรัก ครับรับสับบุรุษ รักลูกญะมาอะห์มากกว่านบี มากกว่าอัลลอฮ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาไม่อนุญาตครับนี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่มีต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ส่งผ่านบทบัญญัติมาให้ท่านรอซูลนบีถึงบอกว่าให้รักฉันมากกว่าสิ่งอื่นนะไม่ว่าจะเป็นลูกของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพ่อของตัวเองไม่ว่าเป็นผู้คนทั้งหลาย ฉะนั้นความรักอย่างนี้เมื่อมีวันความรักวันวาเลนไทน์มาเราก็มาตัดสินนะครับ ว่าเรารักนบีมากกว่ารักเซนต์วาเลนไทน์ นี่นบีพูดเองนะครับ ถ้าคนส่วนใหญ่เขาวาเลนไทน์ด้วยเราก็วาเลนไทน์ด้วยแสดงว่าเรากำลังรักมนุษย์ มากกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันกิยามะห์จะตอบกับอัลเลาะห์ยังไง